สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านได้ชมอยู่นี้เป็นภาพทอร์นาโดนะครับ แล้วก็พายุลูกเห็บ ส่วนน้ำท่วมนะฮะ ก็เป็นภาพก่อนหน้านี้นะฮะ แต่เรายังไม่ได้นำเสนอออกนำเสนอให้ท่านได้ชมว่าความรุนแรงของน้ำท่วมที่ซาอุดีอาระเบียนะฮะ อันนี้คือเหตุการณ์ในวันที่ สอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็น ช่วงต้นปีใหม่นะฮะ ก็ ทางนี้ทางช่องก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะ แล้วก็ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นคนดีนะครับ ส่วนคนชั่วก็ปล่อยมันไป นะฮะ เพราะว่าในสโลแกนจริงๆนะครับ ก็คือคนดีต้องรอด คนชั่วก็ตายไป เพราะว่าหนึ่งในลักษณะโลกของปัจจุบันก็เกิดจากภาวะความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้ของคนชั่วต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของ โรคร้ายที่เกิดขึ้นก็คือโควิดที่เกิดขึ้นใน ทั่วโลกนะครับ ก็เพราะ ถ้าจากการสังเกตแล้วก็น่าจะเป็น เชื้อโรคชีวภาพนะฮะ เพราะว่าที่ผลิตกันขึ้นมาวัคซีนกี่ตัวกี่ตัวก็จะหนีไปตลอดนะฮะ จริงๆเชื้อโรคมันจะกลายพันธุ์ไปตลอด ฉะนั้น หนึ่งละในช่วงนี้ก็จะมีตัวใหม่จากโอไมครอนอีกก็จากแคเมรูนนะฮะอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ในอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะฮะ ซึ่งปิดประเทศปิดเมืองไม่ให้คนเข้าออก แล้วก็ฉีดวัคซีนเกือบ ทุกคนแล้วนะฮะ แต่ มีการกลายพันธุ์เกิดจากวัคซีนอีกที่อิสราเอลนะฮะ อันนี้คือข่าวล่าสุดออกมานะฮะ แล้วในส่วนความเห็นแก่ตัวของบางประเทศนะครับ ที่กักน้ำจนทำให้แกนโลก สภาพของโลกเอียงไปนะครับ เนื่องจากเป็นการถ่วงน้ำหนัก นะครับ อันนี้คือความ เห็นแก่ตัวที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ ทำให้มวลมนุษยชาตินะครับ มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลก ท่านคิดว่าคนพวกนี้ควรที่จะอยู่ร่วมด้วยไหมนะฮะ เพราะว่าก็ลองแสดงความคิดเห็นมา ถ้าสภาพความเห็นแก่ตัวแบบนี้ คนพวกนี้ไม่สมควรที่จะมาอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ เพราะจริงๆมนุษย์ที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ ใช้เวลาจริงๆในการหมุนรอบของโลกแค่ สามหมื่น รอบแค่นั้นเองนะฮะ ก็จากกันแล้ว ฉะนั้น เป็นชีวิตที่ต้องใช้การเรียนรู้นะฮะ เรียนรู้กันต่างๆว่าเกิดมาเพื่ออะไรนะฮะ ไม่ใช่ว่าเกิดมาเพื่อสะสมนะฮะ เพราะว่า หนึ่งร้อย ปีนี้ถือว่าเวลาระยะเวลาอันสั้นนะฮะ สำหรับ มนุษย์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ในหลักความเป็นจริงควรที่จะเกิด หนึ่งละพรหมวิหารสี่นะฮะหรือตาม ในหัวหลักแกนของศาสนาแต่ละศาสนาก็คือพรหมวิหารสี่นะครับก็คือเมตตาความรักความเมตตาความกรุณาความสงสารนะครับแล้วก็ การวางเฉยในสิ่งที่เราช่วยไม่ได้นะครับฉะนั้นจริงๆทุกศาสนาจะต้องเริ่มต้นที่แกนตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะเป็นศาสนาได้นะฮะฉะนั้นความเมตตาซึ่งกันและกันนะฮะตรงนี้เป็นจุดการเรียนรู้ของมนุษย์ที่เกิดมาแค่ สามหมื่น รอบของโลกนะครับที่ หมุนรอบตัวเอง สามหมื่น รอบแค่นั้นเองนะครับฉะนั้น เอ่ออย่าเป็นการลักษณะว่าถ้าเป็นการสะสมนะฮะก็คงจะ ไม่รู้จะเอาไปใช้ตอนไหนนะครับในเมื่อท่านตายไปแล้วท่านไม่ได้ เก็บเกี่ยว เอาไปใช้ในชาติหน้าได้นะฮะแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งนะครับพวกที่โกงกินชาติบ้านเมืองนะครับก็คือ เอาเงินส่วนรวมนะครับที่รวมๆกันแล้วเอาไป จับจ่ายใช้สอยในส่วนตัวหรือกับพวกพรรคพวกพ้องนะครับพวกนี้ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ร่วมในโลกใบนี้นะครับเพราะว่าจริงๆเกิดมาให้เรียนรู้แล้วนะครับว่าความทุกข์ยากลำบากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับถ้าขาดซึ่งเมตตาด้วยกันแล้วนะฮะ ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ร่วมกันแล้วนะครับก็ควรที่จะกลับมาไปเรียนรู้ใหม่นะครับในส่วนของอบายภูมิไป อบายภูมิประกอบด้วยอะไรนะฮะก็ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานลงไปถึงชั้นนรก ขุมสุดท้ายนะฮะ ก็ ขอให้คนดีทุกคนนะครับปลอดรอดปลอดภัยนะครับอยู่สุขสบายอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีเมตตาซึ่งกันและกันนะฮะ ส่วนทางช่องนะครับก็ ในเรื่องของรายได้นะครับที่โดนปิดกั้นไปนะฮะ ก็ ถือว่าไม่ผ่านแล้วนะครับก็คงจะนำเสนอกันลักษณะนี้เป็นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงไม่มีงานโฆษณาลงในช่องเพราะว่า ทาง YouTube เขาก็มองว่าเราเหมือนมีการไปลอกเลียนแบบแล้วความรุนแรงเกิดขึ้นใน ช่องในหลายประการนะฮะ ก็ทางช่องเรามีสินค้านะฮะที่จำหน่าย
اللهم صل على محمد.
เป็นซองท่านเอาไปกดน้ำร้อนใส่แล้วก็ดื่มได้เลยนะครับ สนใจก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาที่ จี อี เอ ที ศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับ ติดต่อกับ ทางผู้นำเสนอโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าช่องเราก็ไม่มี ลิงก์กับใครนะครับก็ก็มือไม่มีทีมงานผมทำงานอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ในการรายงานต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าค่าเน็ตค่าอะไรทางช่องก็จัดการให้หมดทุกอย่าง ในส่วนตรงนี้ในการค้นคว้าเพื่อที่จะเอามาให้ท่านได้รับชมกันนะครับก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ท่านนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการเข้ารับชมคลิปครับยังไงก็สโลแกนนี้ก็ลองท่านลองเอาไปคิดดูนะครับคนดีรอดคนชั่วตายไปนะครับเพราะมันอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วถ้าในลักษณะ แบบนี้
هذه سحابة شمال أفريقيا
นะครับ เพราะว่า ยิ่งนับ
في ألفين
วันนะครับก็จะเห็นความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของมนุษย์มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของระดับชาตินะครับในเรื่องของโรคในเรื่องของการเอาทรัพยากร ฮุบทรัพยากรไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ขอบคุณครับ
اللهم صل على محمد.